วันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ผู้สมัครโครงการ Thailand Smart Soldier Strong Man Challenge ปีที่ 3 ได้เข้าร่วมกิจกรรมการบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม ณ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับขั้นตอนในการบริจาคโลหิต โดยเริ่มจากขั้นตอนที่ 1 คือกรอกแบบฟอร์มผู้ประสงค์การบริจาคโลหิต ลงทะเบียนรับหมายเลขถุงบริจาคโลหิตที่เคาน์เตอร์ผู้บริจาค 2. ได้ตรวจวัดความเข้มข้นของโลหิต ขั้นตอนที่ 3 วัดความดันโลหิตด้วยเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ สอบถามประวัติเพิ่มเติม ขั้นตอนที่ 4 รับถุงบริจาคโลหิต และเข้าสู่การบริจาคโลหิต ในการบริจาคโลหิต ก่อนบริจาคโลหิต ควรหลับให้เพียงพอ พักผ่อนอย่างน้อย 5 ชั่วโมง จะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะบริจาคโลหิต รับประทานอาหารมาก่อนบริจาคโลหิต ดื่มน้ำประมาณ 3-4 แก้ว ก่อนบริจาคโลหิต 30 นาที งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนบริจาคโลหิตอย่างน้อย 24 ชั่วโมง งดสูบบุหรี่ทั้งก่อนและหลังบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมง ในขณะที่บริจาคโลหิต ควรสวมเสื้อผ้าที่แขนเสื้อไม่คับเกินไป เลือกแขนข้างที่เส้นโลหิตดำใหญ่ชัดเจน ผิวหนังบริเวณจะเจาะนั้นจะได้ไม่มีผื่นคันหรือรอยเขียวช้ำ ไม่ควรเคี้ยวหมากฝรั่งหรือลูกอมในขณะบริจาคโลหิต และในขณะที่บริจาคโลหิตนั้น ควรบีบลูกยางอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้โลหิตไหลได้อย่างสะดวก หากมีอาการปกติในระหว่างบริจาคโลหิต เช่น ใจสั่น วิงเวียน หรือมีอาการคล้ายจะเป็นลม ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบในทันที หลังจากบริจาคโลหิตเสร็จแล้ว ให้นอนพักที่เตียงประมาณ 5 นาที ถ้าไม่มีอาการปกติ จึงลุกจากเตียงไปนั่งพักประมาณ 10-15 นาที พร้อมดื่มเครื่องดื่มและรับประทานอาหารบ้าง จิตอาสา คืองานที่ทำด้วยความสมัครใจ เสียสละเพื่อผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ การบริจาคโลหิตถือเป็นการทำจิตอาสาอย่างหนึ่ง เนื่องจากโลหิตของเรามีความสำคัญและมีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งโลหิต 1 ถุงสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากกว่า 3 ชีวิต ดังนั้นการให้เป็นสิ่งที่สำคัญ แม้การให้นั้นจะเป็นคำเล็กๆ แต่เป็นคำที่มีความหมาย สำหรับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นผู้ให้ด้วยกันครับ